เดี๋ยวก่อน โอ้โห
ทำไมเหรอครับ
เคลิ้มมากบรรยากาศนี่ให้เลยใช่เลยอ่ะ
จริงๆเราต้องบอกว่า มันเป็นงานอะ
มันเป็นการแสดง
ใช่ผมก็เข้าใจครับ
It's a work.
Yeah ใช่
ก็
ก็อย่า
จงอินอย่างมีสตินะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นงานเนาะ
ใจมากเลยมันคืองานเนาะใช่
ก็ดีครับก็สนุกดี
ใช่ฮะ
กระเช้าว่าไง
รู้สึกไงดีกว่า
มือสั่น
มือสั่น
ก็ใครอยู่ใกล้เราก็มือสั่นทุกคน
โอ้โห
เยอะไว้เยอะไว้เยอะไว้
นะฮะก็เอาเป็นว่ามินิคอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วซึ่งหน้าที่ผมก็หมดลงณจุดนี้แล้วนะฮะก็